ทีนี้กลับมาพูดถึงตอนที่เราเป็นตัวแทนขายแบบมีสังกัดนะเฟรนนะทีนี้ตอนที่พี่ไปทำอะไรอ่ะไปทำเอกสารแต่งตั้งตัวแทนขายนะครับก็ได้รับทรัพย์ตัวนี้ขึ้นมานะครับทรัพย์ตัวนี้นะครับเป็นที่ดินนะครับ410 ตารางวาสวัสดีคุณอ้วนด้วยนะจ๊ะน้องอ้วนนะครับเทรนเนอร์ ที่น่ารักนะครับมี จมูกที่แหลมคมนะครับสวัสดีอ้วนด้วยนะจ๊ะก็ ไปได้ทรัพย์ตัวนี้มานะครับเป็นที่ดินนะครับเปล่า410 ตารางวานะครับอยู่ที่นวมินทร์นะครับตอนนั้นเนี่ยโอ้พี่ป๊อปมันก็ไม่รู้ราคาไหมเราก็ไม่มีความรู้เลยขายไม่เป็นถูกไหมเราจะตั้งราคาเท่าไหร่ดีลูกค้าเขาตั้งเท่าไหร่นะครับเราก็อหอหมกไปก่อน นะครับตอนนั้นพี่ป๊อปตั้งอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่วะนะครับ ผมจำไม่ผิดนะครับ28 ล้านนะครับ ราคา28 ล้าน คำถามก็คือเราจะรู้ได้ไงว่า28 ล้านเนี่ยมันเป็นราคาที่มันจะขายได้ ถ้าเราเป็นตัวแทนขายจริงไม่จริง นะครับสวัสดีอ้นด้วยนะฮะเพื่อนอ้นนะครับเป็นครูสอนหุ้นนะครับที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์นะฮะสวัสดีอ้วนด้วยมองไม่เห็นคอมเมนต์น่ะ โอ้ยอ้วนจะปากหวานนะฮะอ้วนนะครับกดเอฟเฟกต์ไม่ได้นะเอาไป10 กะโหลก เมื่อกี้ไลฟ์ตอน 2 ทุ่มไม่ได้ไงแล้วอยู่ๆมันช็อตก็เลยต้องมาไลฟ์4 ทุ่มแทนมันอาจจะดีก็ได้นะถ้าเกิดว่าแบบเฮ้ยง่วงนอนง่วงนอนเราเอาความรู้เติมเข้าไปก่อนนอนนะครับพรุ่งนี้เช้ามันอาจจะแบบโอ้มีอะไร pop up เข้ามา เฟรนยังอยู่หรือเปล่านะครับก็ใครที่คิดว่าได้ประโยชน์นะครับกดหัวใจให้ดูหน่อยไปไม่เป็นเลยทีนี้พอได้ที่ดินอันนี้มาใช่ไหมครับเราก็มาดูกันว่าเฮ้ย เราจะตั้งราคาเท่าไหร่ตอนนั้นก็ยังขายไม่ได้อยู่ดีนะครับมีตัวแทนเข้ามานะครับตัวแทนก็ไม่รู้ว่าแบบเราขายไม่เป็นใช่ไหมตัวแทนก็ลาออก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 นะครับสร้างความเจ็บปวดให้แก่กับแบบเขาเรียกยังไงอะ เจ้าของสาขามากๆเลยนะครับ ผมก็เลยไปเรียนนะครับอยู่ที่พื้นที่หนึ่งนะครับตอนนั้นเป็นพื้นที่ของ RTC นะครับ Real Estate Tycoon ครับก็ไปเจอเทรนเนอร์คนหนึ่งอ้วนๆนะครับใส่แว่นนะครับผิวสีคล้ำๆหน่อย นะครับเขาก็เดินมาโหฟูๆเลย นะครับเขาก็เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการ ประเมินราคาที่ดินก่อนที่เราจะไปแบบ ตั้งราคานะ ผมก็อู้เราซื้ออะไรนะเรารับทรัพย์มาตั้งนานทำไมเราขายไม่ได้สักทีนะครับตอนนั้น เราก็เลยได้ความรู้จากเขาเรียกเทรนเนอร์คนนี้เขาชื่อโปเต้นะครับก็ได้ความรู้ว่าเราต้องไปเช็คราคาก่อนว่าเฮ้ยเขาขายจริงกันอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่นะครับตอนนั้นเนี่ย ถ้าเคาะตัวเลขนะ28 ล้านนะครับ28 ล้านนะครับแต่ว่า เช็คดูแล้วนะครับตกตารางวาละเท่าไหร่นะครับ410ตารางวาอ่ะทุกคนลองหารมาดูผมมองไม่เห็นคอมเมนต์นะสวัสดีครับอยู่ด้วยนะครับ FC ครับอ่ะไม่เป็นไรเฟนยังอยู่ใช่ไหมช่วยกันทำมาหากินหน่อยนะน่ารักมาก428ล้าน410ตารางวาตกตารางวาละเท่าไหร่ ตกตารางวาละเท่าไหร่นะครับ ผมหารออกมาแล้วนะครับ โปเต้ก็บอกว่าคุณก็ต้องไปเช็คก่อนนะครับว่าตรงนั้นเนี่ยเขามีการซื้อขายกันอยู่ที่ตารางวาละเท่าไหร่ ผมก็ไม่รู้มาก่อนเลยนะเฮ้ยเราต้องเช็คด้วยเหรอวะเราต้องเช็คด้วยเหรอวะเวลาที่จะขายที่ดินสักแปลงเราไม่เช็คด้วยเหรอว่าเขาขายราคาเท่าไหร่ นะครับท่านผู้ชมคิดว่าเราต้องเช็คไหม มันก็ต้องเช็คจริงไม่จริงผมก็เลยนะครับ มาหารดูแล้วนะครับ ของเราเนี่ยตกแล้วนะครับเมื่อกี้ที่บอก28ล้าน410ตารางวาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 68,292 บาทต่อตารางวานะครับ ซึ่งถ้าในกรุงเทพเนี่ยเป็นราคาที่ต่ำหรือสูงครับ มันเป็นราคาที่โคตรสูงนะครับ แล้วพอผมไปเช็คจริงๆแล้วเนี่ยตรงนวมินทร์เนี่ยตรงใกล้ๆช็อกโกแลตวิวนะครับใครเคยขายที่นะอันนี้เก็บไว้เป็นข้อมูลได้เลยนะผมบอกเลยว่าข้อมูลนี้เหมือนทองคำนะเฟรนอาจจะเก็บข้อมูลเอาไว้นะ ถ้าเรารู้ข้อมูลของการ ซื้อขายที่ดินใน area ไหนแล้วเนี่ยมันจะเป็นโคตรของโคตรทองคำ เราสามารถที่จะ รู้เลยว่าเฮ้ยทรัพย์ที่เราได้มาเนี่ยมันราคาต่ำกว่าราคาตลาดเท่ากับราคาตลาดหรือสูงกว่าราคาตลาดอ่ะทีนี้เรามาดูของทรัพย์นี้กัน 60,000 ใช่ไหม 68,000 เพราะผมนะครับเช็คเข้าไปดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยใน area นั้นเนี่ยขายกันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็เลยไปเช็คในอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วไปสอบถามปรากฏว่าเจอข้อมูลว่าเขาขายไปนะครับอยู่ที่ตารางวาละประมาณเท่าไหร่รู้ไหมให้ทาย <laughs> เฟนคิดว่าประมาณเท่าไหร่นะครับ ตกนะครับ ราคาประมาณนะครับ 20,000 23,000 ถึง 26,000 นะครับพันบาทเท่านั้นเองต่อตารางเมตรนะครับเท่ากับว่า เขาตั้งอยู่ที่ประมาณ 68,000 แต่คนอื่นเนี่ยตั้งขายเขาเคยขายกันไปอยู่แล้วเนี่ยประมาณ 26,000 24,000 23,000 เนี่ย เท่ากับว่าที่ดินที่ผมรับมาเนี่ยราคาต่ำหรือราคาสูงครับ ราคาโคตรสูงจริงไม่จริง นะครับก็ไม่รู้จะขายยังไงนะครับทีนี้ก็เลยเอามาทำการตลาดทิ้งเอาไว้นะครับก็ไปคุยกับเขาพี่ครับราคามันสูงเกินไปนะฮะมันขายไม่ได้เลย พี่ป๊อปช่วยลดราคาหน่อยได้ไหม นะครับพี่ป๊อปก็แบบค่อนข้างจะหงุดหงิดเป็นคนที่แบบว่าอารมณ์ร้อนนะครับฮาร์เลย์เดวิสันนะครับ เฮ้ยมันถูกแล้วนะฮะมันเป็นที่ดินแบบโอ้มันถูกมากเลยเนาะไอ้เมนมันไม่ได้แพงเลยนะ พี่แล้วถ้าลดราคาได้จริงเนี่ยลดได้ประมาณเท่าไหร่มันไม่มีลูกค้าเลยพี่ตอนนั้นผ่านไปรู้สึกประมาณ2 ปีแล้ว นะครับพี่ป๊อปก็เลยบอกว่า เอางี้ เหมือนตอนนั้นมีคนมาต่อรองนะฮะ มีลูกค้าจากออนไลน์มาพี่ป๊อปบอกว่า กู กูขายได้18 ล้าน 18 ล้านนะครับตอนนั้นรู้สึกผ่านไปแล้ว2 ปี 3 ปีเนี่ยแหละผมจำตัวเลขไม่ได้นะ ก็เลยไปแก้การตลาดใน online marketing นะครับจาก28 ล้านนะครับวันนั้นก็โหขึ้นไปแชร์กับโบเต้ด้วยโบเต้ก็แบบ หัวเราะวันนั้นจำได้เลยคนในห้องหัวเราะหมดเลยนะครับผมบอกว่าพี่ถ้าพี่จะตั้ง28 ล้านเนี่ยมันอาจจะขายได้อีกประมาณ5 ปีหลังจากนี้นะครับหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะชาติหน้าก็ได้นะครับอันนี้พูดแบบโจ๊กๆนะถ้าพี่ป๊อปดูอยู่อย่าโกรธผมนะครับทีนี้พอไปคุยกับพี่ป๊อปว่าเฮ้ยเราก็มีหลักการว่าพี่ป๊อปเขาขายกันอยู่ที่ประมาณตารางวาละประมาณ10,000 23,000เองนะพี่แต่ว่าเราตั้งไปแบบโห60,000 กว่ามันไม่น่าจะขายได้เลยพี่มันคงแบบขายได้ในแบบอนาคตอ่ะ พี่ป๊อปก็เลยลดราคามาเหลือที่18 ล้านนะครับทีนี้พอทำการตลาดไปเรื่อยๆเนี่ยวันดีคืนดีนะครับมีลูกค้าคนหนึ่งติดต่อมา โอ้ผมอยากจะเปิดรูปให้ดูมีลูกค้าคนหนึ่งติดต่อมานะครับเขาก็ เราก็ไม่ได้เคยเจอกันนะครับเขาก็บอกพี่ ผมจะซื้อบ้านนะครับ จะซื้อที่ดินสร้างบ้านนะครับ ผมก็เลยถามเขาว่าแล้ว ระยะเวลาในการตัดสินใจเนี่ยประมาณเท่าไหร่เขาบอกตัดสินใจได้เลยนะครับ ผมก็เลยส่งเขาบอกส่งพิกัดมาให้หน่อยนะผมก็ส่งพิกัดไปให้เขารู้สึกตอนนั้นรู้สึกจะประมาณเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ เขาก็เลยขับรถนะครับไปดูเลย ตอนนั้นเนี่ยตอนที่ผมเป็นตัวแทนขายใช่ไหมเวลาเราเป็นตัวแทนขายทุกคนที่เป็นตัวแทนขายจะรู้ดีนะครับเราก็จะมีไปขออนุญาตเจ้าของทรัพย์นะครับถ้าเป็น Exclusive เราก็ขอให้เขาติดป้ายที่หน้าทรัพย์เป็นป้ายของเบอร์เราได้จริงไม่จริงผมก็เอาป้ายผมนะครับไปติดไว้นะครับแต่หลังจากนั้นประมาณ 3-4 ปีเนี่ยเขาไม่ได้ต่อสัญญาเขาก็เลยผมก็ไม่รู้ว่าเขาเอาป้ายผมลงนะครับปรากฏว่าผู้ซื้อคนนี้ก็ขับรถไปที่หน้าที่เลยปื๊ดเลยนะครับแล้วก็ โทรหาผมอีกทีหนึ่งผมเห็นพี่แล้วครับพี่ เขาบอกเนี่ยเขามีป้ายคนติดเอาไว้เหมือนกัน ผมก็โทรเข้าไปหาเขาครับพี่ ผมบอกเป็นยังไงบ้างครับ โทรหาเขาครับพี่ ผมตั้งราคาที่18 ล้านใช่ไหม เขาขายผม19 ล้านอ่ะพี่ ถ้าเป็นทุกๆคนคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ เขาโทรกลับมาหาผมเขาบอกว่า สรุปมันราคาเท่าไหร่กันแน่พี่18 ล้านหรือ19 ล้านนะครับ เขาก็เลย คุยกับผมเลยเขาก็ไม่คุยกับคนนั้นเลยนะครับเพราะว่าราคามันแพงกว่าผมก็บอกอ๋อพอดีผมมาติดต่อกับทาง เจ้าของเขาเลยนะเขาเป็น เหมือนกับลูกของหนึ่งในเจ้าของที่เป็นเจ้าของร่วมอ่ะมันเป็นที่มรดกครับ เขาบอกพี่ไปต่อรองให้ผมหน่อยนะครับเขาก็ให้ผมไปต่อรองนะครับ ตอนนั้นผมจำไม่ผิดนะฮะน่าจะรู้สึกประมาณ ต่อมาเลยชัวเดียวเลย15 ล้านนะครับ ผมบอกโหมันไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าเคยต่อรองแล้วรู้สึกว่าเหมือนกับพี่เขาจะไม่ให้ลดราคาเลยนะครับ แล้วก็ผมก็เลยอ่ะงั้นไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะช่วยต่อรองให้นะถ้าเราเป็นตัวแทนขายนะครับเวลาที่ลูกค้าเนี่ยเขาต่อรองมาเนี่ย นะครับห้ามเปิดราคาสุดท้ายเด็ดขาด กดเลยนะห้ามเปิดราคาสุดท้ายเด็ดขาดอ่ะใครยังอยู่กับผมนะครับ ยังอยู่กันหรือเปล่าเฟนยังอยู่หรือเปล่านะครับห้ามเปิดราคาสุดท้ายเด็ดขาด คุณเข้าใจไหม ห้ามเปิดราคาสุดท้ายเด็ดขาดนะครับทีนี้ นะครับ เราก็บอกเขาไปก่อนเอออหอหมกไปก่อนนะครับ yes ไปก่อน yes ไปก่อนโอเคพี่เดี๋ยวผมจะช่วยพี่นะครับทำเขาเรียกอะไรนะเป็นพวกเดียวกันก่อนเพราะว่าหลักการขายเนี่ยนะครับ หลักการขายเลยนะมนุษย์เรานะครับชอบให้ เป็นพวกเดียวกันนะครับผมก็ใช้เทคนิคนี้เลยนะครับเป็นพวกเดียวกันก่อนโอเคพี่ อย่าเพิ่งตอบปฏิเสธนะครับเถียงลูกค้านะครับชนะลูกค้าจะไม่ซื้อของคุณ เถียงลูกค้าชนะลูกค้าจะไม่ซื้อของคุณนะครับแต่ผมใช้เทคนิคเป็นพวกเดียวกันก่อนนะครับผมบอกโอเคพี่เดี๋ยวผมจะไปคุยกับเจ้าของให้ซึ่งได้หรือไม่ได้เราไม่รู้ถูกไหมครับแล้วก็วางสายไปปึ้งผมก็โทรกลับไปหาพี่ป๊อปเลยพี่ป๊อปครับเขามาต่อรองพี่โอเคไหมพี่ ต่อเท่าไหร่มิน เนี่ยเขาบอกเขาซื้อสดเลยพี่ เขาจะวางเงินสดเลย นะ เขา ต่อที่15 ล้านพี่ พี่ป๊อปก็ตกใจไปนิดนึงนะครับบอกเดี๋ยวกูไปคุยกับ ญาติๆก่อน นะครับผมก็อึกอักอึกอักนะครับก็โทรกลับไปหาเขาอีกทีนึงคนซื้อนะครับเขาก็บอกว่า พี่ไปต่อให้ผม หน่อย15 ล้านเนี่ยมันไม่มีคนจะซื้อหรอกพี่ทินประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมวางเงินสดมัดจำผมวางมัดจำล้านหนึ่งเลยเป็น คุณผู้ชมที่ดูอยู่นะครับถ้ามีคนมาพูดกับคุณผู้ชมอย่างนี้คุณจะทำยังไงครับ เงินล้านหนึ่งนะฮะวางเลยผมก็โทรกลับไปหาพี่ป๊อปใหม่นะครับพี่ป๊อปครับ เขาบอกว่า เขาจะวางเงินสดล้านหนึ่งเลยนะครับ พี่ป๊อปช่วยไปคุยหน่อยแต่ขอ15 ล้านนะครับแล้วก็เขาจะไม่ออกค่าใช้จ่ายใดๆเลย นะครับ พี่ป๊อปก็อึกอักอึกอักกูก็ไม่รู้นะเดี๋ยวจะได้หรือเปล่านะเออได้พี่ได้พี่เดี๋ยวยังไงผมไปต่อรองให้นะครับเราก็เป็นพวกเดียวกับพี่ป๊อปด้วยเป็นพวกเดียวกับทั้งผู้ซื้อด้วยนะครับเป็นพวกเดียวกับทั้งผู้ขายด้วย ปรากฏว่านะครับผ่านไปประมาณวันสองวันนะครับพี่ป๊อปก็โทรกลับมาบอกว่า เขาโอเคนัดวันทำสัญญาได้เลยนะครับ ผมก็โอ้โหดีใจถ้าเป็นทุกๆคนทุกคนดีใจไหมขายที่ดิน15 ล้านได้นะครับ แล้วก็ลูกค้าวางเงินสดด้วยนะครับ ทีนี้วันที่วางมัดจำกันเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดรูปให้ดูนะครับ เจตนาในการที่เปิดให้ดูนะครับหรือว่าเล่าให้ฟังเนี่ยบอกก่อนว่าไม่ได้มีเจตนาจะแบบ คุยโม้โอ้อวดนะครับหรือ เจตนาที่จะแบบ ขี้โม้นะฮะหรือว่าโชว์เหนือนะผมไม่ใช่ คิดว่าเอาเรื่องนี้มาโชว์นะครับหรือเอาสิ่งนี้มาเป็นแบบ มาโชว์เหนือมาข่มคนอื่นไม่ใช่นะบอกก่อนว่าจุดประสงค์ก็คือเอามาเป็นความรู้กันล้วนๆเลยนะครับเพราะว่ามีพี่คนหนึ่งก็เคยเล่าให้ผมฟังเรื่องของการโชว์เงินนะครับมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีมากๆเลยนะครับมันส่งความโลภให้กับคนอื่นผมเคยเห็นมาแล้วนะครับคนที่โชว์เงินเยอะเนี่ยอันนี้มันก็ไม่ได้ผิดนะแต่ว่าผมเคยเห็นจุดจบของ community ที่ทำแบบนั้นเหมือนกันมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราน่าจะมีวิธีอื่นนะครับทีเนี้ย หลังจากที่เขาวันนั้นผมจำได้นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะฮะก็ เกิดอะไรขึ้นนะครับเกิด เขาก็มาดูที่นะครับแล้วเขาก็เอาเงินมาจริง เอาเงินมาวางมัดจำเลยนะครับ วางมัดจำล้านหนึ่งนะครับผมจำได้เลยนะฮะขออนุญาตนะครับเล่าเป็นวิทยาทานนะครับแล้วก็ วันนั้นผมจำได้ตอนที่วางมัดจำกันเนี่ยที่หน้าที่นะครับเขาเดินไปดูนะครับโอ้เขาสักเต็มตัวเลยสักเต็มตัวเลยนะครับแล้วก็ตอนที่วางมัดจำกันเนี่ยมีฝนตกปรอยๆด้วยมีฝนตกปรอยๆด้วยนะฮะเดี๋ยวให้ดูว่า เป็นยังไง วันนั้นที่เขามานะฮะผมจำได้ว่านี่เลย ขับรถคันนี้นะฮะ ขับรถคันนี้มานะครับ นี่เลยปึ้ง เป็น เบลลี่อ่ะเป็นรถเบลลี่นะครับแล้วก็ เข้าไปดูที่กันอยู่แป๊บหนึ่งนี่นะฮะ เข้าไปดูที่กันอยู่แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็พอเข้าไปดูเสร็จปุ๊บนะครับก็ วางเงินเลย นี่นะครับเขาก็ขับรถแบบสปอร์ตอ่ะเป็นคนแบบมีตังค์อ่ะ นะครับแล้วก็วางมัดจำเลยนะครับอันนี้คือพี่ป๊อปนะ <laughs> พี่ป๊อปพันหลังอยู่ นะครับแล้วก็ทำสัญญาตรงนั้นเลยนะครับ ฝนตกด้วยนะครับผมจำได้นะ วันนั้นก็ วางมัดจำกันล้านหนึ่งนะครับก็ งงๆนิดหน่อยแต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ ผมจำได้ว่าผมนั่งนับตังค์นะครับนี่เลยนะเปิด นะครับแล้วก็ ยืนเจรจาต่อรองกันนี่นะครับ นับเงินกันเลยหน้าที่ดินเลยนะฮะก็ วางเงินล้านหนึ่งนะครับ งงกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ดูสักเต็มตัวเลยนะครับก็เขาชื่อคุณเจนวิทย์นะครับขออนุญาตเล่าให้ฟังคุณเจนวิทย์ก็ทำเป็นเกี่ยวกับเรื่องของนาฬิกานะเป็นเรื่องของการนาฬิกาที่แบบว่าปาเต้นะครับนาฬิกาหลุยทุยนาฬิกาโรเล็กนะครับแล้วก็ เขาจะมีเพจนะครับชื่อว่า Better Call เจนวิทย์นะครับอันนี้โฆษณาให้คุณเจนวิทย์หน่อยนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูใน Instagram นะครับได้เลยนะครับ สะกดอย่างนี้ better underscore นะครับ call นะครับ underscore janewit นะครับก็ ทำเป็นพวกนาฬิกาแบบเกี่ยวกับนาฬิกาที่แบบปาเต้เป็นพวกแบบพานาไลเป็นพวกแบบ โรเล็กซ์นะครับเขาก็ ตกลงที่จะซื้อที่ดินแปลงนี้เลย นะครับหลังจากนั้น ผมก็ได้คอมเลยด้วยนะตอนนั้นจำได้นะครับก็ได้คอมมาก้อนหนึ่งนะครับแล้วก็ได้คอมมาเลย แต่ ดีใจนะครับได้เงินมาประมาณหนึ่งนะครับก็ ราคาขายประมาณ15 ล้านบาทนะครับได้คอมมาประมาณ 450,000 นะครับ ผ่านไปประมาณนะครับ1 เดือนนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับหนึ่งในคุณยายนะครับตอนนั้นโทรไปหาพี่ป๊อปครับเขาจะนัดโอนแล้วครับพี่ป๊อปครับเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนั้นก็บอกให้เขาบอกให้เราไปไถที่นะครับผมจำได้เลยที่ดินก็จะเป็นงี้ เนี่ยจะดกๆอย่างนี้นะฮะ ดกๆอย่างนี้เลยเขาบอก พี่ไปไถที่ผมก่อนนะครับให้เจ้าของออกด้วยนะครับ รู้สึกโหค่าไถที่ไปก็ หลักหมื่นเลยนะหลายหมื่นเลย พอไถที่เสร็จปุ๊บนะครับก็ล้นๆอย่างนี้นะครับอันนี้คือไถที่ครั้งที่หนึ่งใช่ไหม ก็ยังไม่ได้โอนนะครับ โทรไปหาพี่ป๊อปพี่ป๊อปครับเขานัดโอนแล้วนะครับพี่ <coughs> นะครับเขาก็ไปนัดญาติๆมานะครับพี่ป๊อปบอกงานเข้าแล้วมิน งานเข้าแล้วมิน เกิดอะไรขึ้นนะพี่ป๊อป พี่ป๊อปบอก คุณยายเป็นโควิด นะครับคุณยายก็คือหนึ่งในเจ้าของทรัพย์ตัวเนี้ย ติดโควิดนะครับ ติดโควิดนะฮะแล้วก็ ดูอาการไม่ค่อยดีนะเข้า ICU อยู่เข้า ICU อยู่นะฮะ โอ้โหก็ สร้างความตกใจให้ผมนิดนึง ผมก็เอาไงดีพี่ผมก็เลยทักไลน์กลับไปหาคุณเจนวิทย์นะครับเขาบอกว่าคุณยายเขาเป็นโควิดถ้าเกิดว่า ยังไงเนี่ยอาจจะต้องขออนุญาตเลื่อนนะครับ การโอนออกไปก่อนนะครับ